อ่าสวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนชั้นม สาม นะครับ ในการที่ จะมาทำงานศิลปะนะครับ จากคราวที่แล้วเนาะเราได้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบไปแล้วนะครับ ในเรื่องของการวางแผนงานครับ ในการที่เราจะออกแบบชิ้นงานครับ โดยการใช้มือเราในการเพิ่มทักษะในการออกแบบง่าย ๆนะครับ ให้เป็น เรื่องของการจัดวางรูปแบบต่างๆเนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คู่สีด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาให้เราได้ฝึกทำนะครับ อีก งานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นงานแบบ ทัศนศิลป์แบบสื่อผสมนะครับ สื่อผสมเนี่ยก็หมายความว่านะครับ เป็นการ ทำงานศิลปะนะครับ มากกว่า หนึ่งอย่างนะครับ หรือหนึ่งสีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราวาดภาพเสร็จปุ๊บเราก็จะระบายสีเลยถูกไหมครับ แต่งานเนี้ย เราก็จะใช้ สีด้วยดินสอด้วยนะครับ หรือใช้สีอะคริลิก หรือว่าอาจจะเป็นวัสดุที่เป็นวัสดุธรรมชาติที่มันแห้งแล้วนะครับ เอามาปะติดในงานนะครับ ก็เป็นการ ใช้แบบผสมผสานกันครับ แบบเขาเรียกว่าศิลปะแบบสื่อผสม มันก็จะเป็นรูปแบบที่ เป็นการใช้กระบวนการสร้างสรรค์เนี่ยมากกว่าหนึ่งอย่าง หรือว่าหนึ่งชิ้นงาน หรือว่าหนึ่งสีครับ ก็คือเอาหลายๆอย่างมารวมกันครับ ในการสร้างงานศิลปะนั่นเองเนาะ เดี๋ยวนี้เราลองมาดูแล้วกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ครูก็เลือกเกี่ยวกับเป็นรูปของการ์ตูนนะครับ แบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ในการที่จะมาทำเนาะ แต่ก็จะใช้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีสีเข้ามาครับ แล้วก็มี ก็เป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องเอาเรื่องขององค์ประกอบศิลป์มาใช้ด้วยครับ เรื่องของการใช้สีต่างๆ เส้นสีร่างรูปทรง หรือว่าภาพที่มีความหมายก็เอามาใช้ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ต้อง สิ่งที่เราวาดมาเราต้องสามารถบอกได้นะครับ เล่าเรื่องราวของมันได้เนาะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในเรื่องของการใช้สีหรือ รูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ครูก็ลงสีไว้ไปเลยนะครับ เพราะว่าได้ร่างคร่าวๆเอาไว้แล้วเนาะ ก็ทำในขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ รูปส่วนใหญ่นะครับ ก็พยายามจะร่างให้เบาๆไว้ก่อนนะ สีมันจะได้แบบ ลงสีไปปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไม่ ไม่เห็นรอยดินสอนะครับ ไม่เห็นรอยดินสอ วันนี้ครูก็ใช้หลายเทคนิคนิดๆนึงนะครับ ในการทำงานนะครับ เฉดสีก็แล้วแต่เรานะครับ เราจะใช้ยังไงครับ แต่พยายามนะครับ วางแผนเรื่องสีนิดนึงนะครับ ในการใช้นะครับ ดูให้มันรูปทรงมันได้หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย การที่ใช้สีมากเกินไป บางทีเราคุมมันไม่อยู่เนาะ งานครูอาจจะไม่ได้เรียบร้อยมากนะครับ เพราะว่าก็ทำให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับ แต่วันนี้ครูจะใช้พวกสีอะคริลิกด้วยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ สามารถลงทับได้นะครับ ลงทับได้ อย่างสีโปสเตอร์เนี่ยถ้าเกิดเราลงไปแล้วเนี่ย ถ้าลงซับสีโปสเตอร์อีกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยบางทีปุ๊บสีมันอาจจะผสมกันครับ แต่สีอะคริลิกเนี่ยมันลงแล้วมันแห้งแล้วแห้งเลยนะครับ แล้วลงสีใหม่ไปมันก็น่าจะดีกว่านะครับ มันก็จะสามารถที่จะเกลี่ยสีได้ครับ แล้วก็สีไม่ผสมกันด้วยนะครับ แต่สีอะคริลิกเนี่ยมันจะข้อเสียหนึ่งคือสีมันจะใสครับ มันจะต้องซ้ำหลายรอบนิดนึงนะครับ สีมันสีมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ครับ วันนี้สีครูอาจจะไม่เนียนมากนะครับ แต่ลงคร่าวๆเฉยๆครับ ให้เราได้เห็น ว่าในการใช้เทคนิคได้หลากหลายมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับก็พยายามเกลี่ยสีได้นะครับ เกลี่ยสีให้มันเข้าหากัน เรื่องมิติของรูปก็สำคัญครับ อย่างที่บอกไปว่า จริงๆไม่อยากให้ใช้สีจากขวดเลยนะครับ ก็อาจจะผสมบ้างนะ ให้มันเกิดเรื่องของโทนสีต่างๆเนาะในการทำงานนะครับ ของครูก็วาดเป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งนะกำลังนั่งอยู่นะครับ ทุกคนอาจจะมองพอออกนะครับ ว่านั่งกอดเข่าอยู่นะครับ สีอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ พู่กันก็พยายามใช้ปลายที่มันแหลมนิดนึงเนาะบางทีมันไม่แหลมมาปุ๊บมันก็ทำงานลำบากเหมือนกันนะครับ ครับก็เลือกโทนสีจริงๆเราต้อง บางคนถ้าเกิดสเก็ตได้ก็ดีนะครับเหมือนเราวาดไว้ก่อนนะวาดคร่าวๆไว้ก่อนแล้วก็ลงสีคร่าวๆไว้ก่อนจะได้รู้ว่าเอ้ยในภาพเราจะใช้สีอะไรบ้างนะครับใช้ภาพสีอะไรบ้าง เพราะว่าบางทีการที่เราลงไปเลยเนี่ยบางทีเราไม่ได้คิดปุ๊บเนี่ยมันสีอาจจะเละได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราวางโทนสีเอาไว้ก่อนนะครับมันก็จะง่ายต่อการทำงานของเรานะครับ บางส่วนครูอาจจะใช้น้ำเยอะนะครับ คือมันเป็นเทคนิคที่แบบใช้ได้หลากหลายนะครับ ลงภาพรวมไปก่อนนะครับ จริงๆควรจะลงทั้งภาพก็คือ ลงน้ำหนักเบาๆไปก่อนนะครับ ลงน้ำหนักเบาๆทั้งภาพไปก่อนนะครับมันจะได้ง่ายในการที่เราจะเติมสีอะไรต่างๆนะครับถ้าเราลงเข้มเลยปุ๊บเนี่ยบางทีมันแก้ไขลำบากนะครับ จะแก้ไขลำบาก นะครับก็ลองเลือกใช้สีดูนะครับใครชอบสีประมาณไหนโทนไหนนะครับก็ลองใช้ดู ครับลองลองสร้างสรรค์ดูนะครับ นี่ครูก็ใช้แบบกึ่งแต่เป็นน้ำๆไปก่อนครับมันก็จะง่าย ครับบางส่วนอันนี้ครูใช้โปสเตอร์ไปก่อนเนาะเดี๋ยวครูก็จะมีบางส่วนที่ครูใช้อะคริลิกนะครับ สำคัญมากนะครับเลือกการเลือกรูปนะครับลองดูนะครับให้มันดูเหมาะสมนะครับกับการจะใช้เทคนิคต่างๆ เทคนิคพวกนี้มันก็ ต้องดูนะครับว่าเราต้องการจะเขียนอะไรตรงไหนยังไงนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องวางแผนนะครับเรื่องของการใช้สี นะครับ องค์ประกอบต่างๆนะครับแล้วก็เอ๊ะว่าวัตถุตรงไหนว่าควรจะใช้ยังไงให้มันดูมันเหมาะสมกันนะครับ ครับ ส่วนเดี๋ยวครูใช้อะคริลิกช่วยแล้วกันมันจะได้ ง่ายครับเพราะว่าถ้าเกิดลงแต่สีโปสเตอร์บางทีมันผสมกันปุ๊บแล้วมันก็ แก้ไขงานได้ลำบาก นี่เป็นอะคริลิกครับคือความสดมันก็จะสดกว่าหน่อย ครับก็เป็นเด็กคนหนึ่งครับนั่งกอดเข่าอยู่นะของครูนะครับเด็กนั่งกอดเข่าอยู่ อืม background เดี๋ยวครูใช้เนื้อสีข้นๆก่อนดีกว่า ไปกาวครูใช้อะคริลิกนะครับ เพราะว่ามันต้องการให้มันข้นนะครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องของการ สีมันฉูดฉาดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องการเล่นเรื่องของ texture ของพื้นผิวนะครับ แบบ texture ของพื้นผิว อยากให้มีความนูนอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ใช้สีอะคริลิกนะครับ ตรงตัวงานครูใช้สีโปสเตอร์นะครับ นี่ใช้อะคริลิก ต้องการให้เป็นเรื่องของครับ ให้มันเป็นแบบ เป็นรอย texture ที่มันเกิดขึ้นนะครับ บนพื้นกระดาษ โดยการใช้สีนูนนะครับ ค่อยๆทำ เราก็ลองวางแผนดูครับ ถ้าเกิดเราไม่มีสีอะคริลิก ก็อาจจะใช้เป็นพวกสี สีชอล์กก็ได้นะครับ ใช้สีชอล์กในการทำก็ได้เหมือนกัน ใช้สีชอล์กก็ได้นะครับ สีโปสเตอร์มันก็ไอ้สีสีชอล์กไอ้สีอะคริลิกมันก็จะเข้มนิดนึงครับ ขอโทษทีนะครับ มันก็จะเข้ม ลงแบบ ต่อเป็นทีลงไปเรื่อยๆ งานนี้ก็ต้องอธิบายนะครับ ว่ารูปแบบเราได้แรงบันดาลใจยังไงในการเลือกรูปผลผลงานเรานะครับในการทำนะครับ ว่าเราชอบรูปแบบนี้เพราะอะไรเราถึงชอบแบบนี้อะไรเงี้ยครับ เอามาพูดด้วยนะครับ งานนี้ตอนสุดท้ายเนี่ยเราต้องอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับ บรรยายเกี่ยวกับรูปภาพของเรานะครับว่า เราได้เลือก รูปยังไงนะครับทำไมถึงทำรูปนี้นะครับ หรอครับ ครับผม เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ผมสอนอยู่ ครับครับครับ อ่าครับผม ต่อนะครับ ก็พยายามลงไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูจัดวางรูปแบบของงานนะครับ อย่างด้านหลังเนี่ยครูก็พยายามใช้เศษเฉดที่มันออกส้มๆหน่อยๆนะครับ ให้มันมีสีคู่ตรงข้ามระหว่างสีน้ำเงิน กับสีส้มนะครับ มันจะได้มีเรื่องของการใช้สีคู่ตรงข้ามครับ ใช้โทนสีที่มันตัดกันนะครับ นิดนึง ครับเพิ่มเรื่องราวของ ชิ้นงานเรานะครับ บางทีการระบายเรียบๆมันก็ได้นะครับ แต่บางทีต้องการเราเห็นเป็น ร่องรอยของสีอะไรต่างๆเนี่ย เราอาจจะแต้มๆเอาเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของเทคนิคต่างๆ มันขึ้นอยู่กับเราครับ ว่าเราจะจัดวางรูปแบบยังไงเนาะในการทำ ครับ อันนี้ทำแบบไวๆเนาะ อาจจะพอเห็นคร่าวๆนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับ ครับ อันนี้ก็จุดเด่นนะครับ ใช้สีโปสเตอร์นะครับ จุดรองก็ เป็นสีอะคริลิกนะครับ เพิ่มความสดของตัวงาน เพิ่มความสดของตัวงาน แล้วก็เป็นสีหลอดแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ ทำงานได้ดูมัน สีมันดูฉูดฉาดดีนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูคร่าวๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะเยอะเกินไปครับ เราต้องมานั่งดูใช้เวลานาน ครับบางส่วนจริงๆเราก็ต้องเน้นนะครับ บางส่วนต้องเน้นนะครับ นี่ลงภาพรวมให้จบก่อนนะครับ คลิปแรกเนาะเดี๋ยวครูลงเป็นสองคลิปแล้วกันนะครับ อ่านะครับคลิปแรกก็เป็นเรื่องของภาพรวมนะครับ ในการเลือกใช้โทนสีก่อนนะครับ ก็ ตอนนี้คือใช้แค่อะคริลิกนะครับกับสีโปสเตอร์นะครับ เดี๋ยวครูจะเก็บงานนะครับ อีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในการที่จะทำขั้นตอนที่มันเสร็จ คลิปแรกก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการร่างรูปนะครับร่างรูปแล้วก็จัดวางรูปแบบของงานนะครับ แล้วการให้สีต่างๆ แล้วก็ลงสีภาพรวมนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปที่สองครับว่าเรื่องของการเก็บรายละเอียดครับ การเน้นน้ำหนักเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแยกกันแล้วกันเนาะก็มันเป็นงานเกี่ยวกับของการสื่อผสมนะครับมันอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราก็เลือกรูปแบบงานให้มันดูมีความน่าสนใจครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปที่สองเนาะยังไงฝากเข้าไปดูนะครับทั้งสองคลิปมันจะได้เข้าใจเรื่องของกระบวนการในการที่เริ่มร่างรูปนะครับ จนถึงทำงานสำเร็จครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ คลิปแรกก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามในคลิปที่สองนะครับผม สวัสดีครับ